อย่าแข็งอย่าแข็งอย่าแข็งบิดสะโพกไป ไปลูกไป บิดหัวไหล่บิดสะโพกไปด้วยบิดหัวไหล่ด้วยบิดไป
นี่เราดีแล้วก็เห็นยังมีเรื่องมีแดด
นะครับเพื่อนกูมาศครับ
คืนใช่ไหมดีกว่าไม่มีคนต้องเหงาหงอยทำไม่ได้ใจ
ถ้าไม่มีนักเรียนก็เฮ้ยครูพักผ่อนไปดื่มเบียร์กัน
เข้าใจแต่นี่ความอย่างนี้มันมีชื่อเหนื่อย
มันจะอยู่กับการ
ครับสบายสบายครับนะครับ
เราคนมวย
ช่วง
แล้วมึงเข้าใจไหม ไม่ซ้อมมวยไม่เผา
ไม่ไอ้โควิดเนี่ยนะโรคพวกเนี้ยมันเป็นเกี่ยวไอ้พวกที่ตายเนี่ยคือไอ้พวกมีโรคประจำตัว
ประจำตัวหนึ่งไม่ออกแรงหนึ่ง
ไอ้พวกที่ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงเนี่ยไอ้โควิดเนี่ยมึงไม่ได้กิน
ไอ้นี่กูกลัวอะไร
ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกลัว
เพราะกูออกแรงไงใครหากูออกแรงใช่ไหม
ถามว่ากูกลัวโควิดนะกูก็ไม่กลัวนะกูไม่กลัว กูไม่ได้อยู่ในประเภทที่ว่า พวกมีโรคประจำตัวอ่อนแอ จะได้พูดได้เพื่อนตายเพราะโควิด
อย่างน้อยยังมีไอ้เจี๊ย
เพื่อนกูตายเพราะโควิด บั้นปลายชีวิตนะ จะไปคุยกับใครมันก็ต้องมาหาเพื่อนคุยกันนะบั้นปลายแม่ง ใครจะอยู่ เล่นเวทนะ เอาไว้ตรงให้
เจ๊ปวด
ไม่เน้นเอาน้ำหนัก
ก้าวเท้า
ก้าว ไป อย่าสูงตัวนะน้ำหนักเก้า
ลูก
น้ำหนักเก้า เราเก้าถ้าเราไม่เก้าเราแยบไม่โดน
ปุ๊บเนี่ย นะ ได้ ปุ๊บนะ ปวดหัวอะไร ปุ๊บ ปุ๊บเลยไปเลยไปเลย เหมือนเราเพี้ยนของนะ ต้องบังคับ
น้ำหนักมาดรับเนี่ยผมมาดรู้ว่าน้ำหนัก ไม่เก่งไม่อะไรทุกอย่าง น้ำหนัก มากเก้า ครับ นี่ยังไม่เข้าใจพวกนี้พอเป็นแล้ว อาชา
เดี๋ยวไม่ดูนี่
แรงไม่เอาต้องไม่เอา
โอเค ดัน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  ถ้าเราห่ออย่างนี้นะมันเปิดจุกเลยดันลงไปด้วย ดันหัวอะไรหัวอะไร เดินก้าวมาเลย ก้าว
สวัสดีครับ Tingtour แวนมวยไทยครับ วันหน้าเจอกันใหม่ครับ ออกกำลังกายครับสุขภาพแข็งแรงครับสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ ครับผม สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทยหรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ